แก้บนกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปแก้บนกัน เพราะว่าเราไปขอ บนไว้ที่วัด ประมาณ3วัด แล้วก็บนไว้ว่าถ้าเกิดว่าสอบผ่านเนี่ยเราจะมาซื้อของขอบคุณนะคะ วัดแรกที่เรามาก็คือโนเตระโนนาเมะวะ
大阪天満宮と言います。
อันนี้คือ 3,000 เยนที่เขียนว่า 3,000 เยนนี่คือเป็นเครื่องรางที่ขอให้สอบผ่านนะคะ และถ้าเกิดว่าสอบผ่านแล้วก็มาซื้อเครื่องรางขอบคุณในราคาอีก 2,000 เยน แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ซื้อ 3,000 เยน แต่ว่าเราบนไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านเนี่ย เราจะมาซื้อเครื่องรางขอบคุณของ2,000 เยนนะคะ วันนี้แบบวันเสาร์คนเยอะมาก
あ、はい。
ここに名前だけでいい？
うん、いいよ。
合格しました。
ででん、おめでとうございます。
いやー。
1ヶ月だけだけど頑張りましたね。
うん。
はい。
โอเคค่ะ เราได้อันนี้แล้ว แล้วเราก็เขียนว่าเราสอบผ่านอะไร แล้วก็ให้เขียนชื่อของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปขอบคุณ どこでもいいよね。
うん、どこでも。
行かない上แล้วก็ได้อันนี้โอมาโมริเครื่องรางมาด้วย ในราคา 2,000 เยนนะคะ เฮ้ยสวย なんかいい感じต่อไปวัดที่สองที่เรามาขอพรการสอบผ่านคือ ชื่อวัดนาไมวะ
天神橋商店街かな。
商店街
ちゃうわ、なんていうんやろ。
คือวัดซึยุเทนจินจะวัดนี้เลยค่ะ เราดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่ามีวัดไหนบ้างที่แบบ <laughs> อุ๊ยขอพรเรื่องการให้สอบผ่านได้นะคะ ก็เจอวัดเมื่อกี้กับวัดนี้นะคะ ตอนนี้เราสอบผ่านแล้วเราก็เลยมาขอบคุณ วัดเมื่อกี้จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการขอให้สอบผ่านมากกว่านะคะ ก็เลยคนเยอะมาก แต่ว่าที่นี่คือไม่มีคนเลย เรามาซื้อเครื่องรางขอให้สอบผ่านที่วัดนี้นะคะ วันนั้นเราสอบผ่านแล้วเราก็เลยต้องมาคันชะหรือว่าขอบคุณเขาที่เขาให้เสริมดวงในการสอบผ่านเรานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปวัดที่3ที่เราไปขอพรกันนะคะ โออิชิ
美味しい。
<laughs>
いただきます。
はい。
うん。
ถึงแล้วค่ะวัดที่3ยาซากะจินจะวัดที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเนาะวัดยักษ์ <laughs> วัดนี้เราก็มาขอพรขอให้สอบผ่านเหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องมาบอกว่าสอบผ่านแล้วขอบคุณนะคะ และนี่ก็เป็น 3 วัดที่เราไปขอพรในการสอบผ่านระดับภาษาญี่ปุ่นระดับ1นะคะ ถ้าเกิดใครครั้งหน้าใครจะสอบหรือว่าอยากจะขอพรอะไรนะคะ ก็ 3 วัดนี้ได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย